ครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูโครงสร้าง table คร่าวๆนะครับ ว่า table อันนี้นะครับก็จะมีชื่อนะว่า product นะครับ แล้วก็มีสอง field นะคือ ไอ ดี แล้วก็ name นะครับ ไอ ดี เป็น primary key นะฮะแล้วก็ auto increment นะครับโอเคนะครับ product มี ไอ ดี แล้วก็มี name นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ใช้คำสั่ง insert นะครับของ เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ได้ใช้คำสั่ง ได้ใช้ method insert นะครับของ Java นะครับในการที่จะเพิ่มข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลนะครับ โดยเราเพิ่มเฉพาะแค่ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ เราใส่ข้อมูลที่เป็น name เท่านั้นนะครับ ส่วน ไอ ดี เนี่ยเราก็คาดหวังว่าตัว database engine เนี่ยเขาจะเติมเลขให้นะครับแต่ในคลิปนี้เราก็จะมาดูว่าเขาเติมเลขให้เราได้จริงไหมนะครับ แล้วข้อมูลที่ insert เข้าไป insert ได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ไปที่ main activity นะครับ อันนี้เป็นโค้ดจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ใช้คำสั่ง insert เข้าไปนะครับ แล้วก็เรียก method insert อะไรเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปสาม product นะครับ พี เอส ทรี นะฮะ Xbox นะครับ แล้วก็ Wii นะครับ โอเคครับ ก็ลบคำสั่ง insert ทั้งหลายออกไปก่อนนะครับ นะครับ ก็ query นะครับ ลอง query ดูนะครับ ใช้เรียก method นี้นะครับ db dot rawQuery นะครับ ส่ง เอส คิว แอล ไปนะครับ SELECT นะฮะ star from product นะครับ แล้วก็ null นะครับ ครับ ก็ใส่ไปใน Cursor นะผลการ query นะครับ ตอบมาเป็น Cursor นะครับ Cursor นี่ก็คือเหมือนกับเป็นตัวชี้นะว่าอ่านที่ผลลัพธ์ที่แถวไหนอยู่นะครับงั้นก็เวลาอ่านเนี่ยก็ต้องใช้ loop ช่วยนะครับ ก็คือ loop นี้ครับ cs moveToNext นะครับ ก็คือเลื่อน Cursor ไปที่ที่มีข้อมูลนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจะดึงข้อมูลขึ้นมาเนี่ยครับ ก็เรียก method นี่ครับ cs get ต่างๆนานานะครับ get int get string นะครับ get อะไรนะครับ ก็ถ้าอยากจะรู้ ไอ ดี นะครับ ก็ get int นะครับ ไอ ดี เป็นคอลัมน์แรกนะครับ ก็เบอร์ศูนย์นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากจะรู้ชื่อของ product นะที่ดึงเข้ามานะครับ ที่ตัว Cursor ตัวนี้ชี้อยู่นะครับ ก็ใช้ get string ครับเพราะเป็นข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ จริงๆ น่าจะดึงเป็นด้วยชื่อได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใส่ชื่อได้ไหมนะครับ เหมือนจะไม่ได้นะครับ มันต้องระบุเป็นคอลัมน์นะครับ เออเดี๋ยวอืม น่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยวดูที่มีกี่เวอร์ชันนะครับ Get string get string มีแค่เวอร์ชันเดียวนะครับ รับหมายเลขคอลัมน์นะครับ โอเคนะครับ ก็ log มาดูเลยครับนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็สั่ง query ก่อนนะครับ query เสร็จปุ๊บก็วน loop นะครับ ดึงผลมาดูนะครับว่า query ได้อะไรนะครับสั่ง run นะครับ แล้วก็คอยดูผลที่ log นะครับ ควรจะมี สาม product ถูกไหมครับ ครับ ก็โอเค query ได้นะครับนะครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี นะครับ หนึ่ง สอง สาม ที่ตัว engine เนี่ยเขาเติมให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราสั่งเป็นประกาศตัว table ตัวนี้ประกาศคอลัมน์ใน table นะครับ เป็น auto increment นะครับ เขาก็เติมให้เราเองนะครับ ถัดไปก็คือเป็นชื่อ product นะครับ ก็ query มาได้นะครับ โดยการใช้ เอส คิว แอล คำสั่ง SELECT นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูการ SELECT เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้ argument มาช่วยนะครับ ก็จะระบุเงื่อนไขเข้าไปนะครับว่า where นะครับ where ไอ ดี เนี่ยมากกว่าอะไรบางอย่างนะครับ เลขบางอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ส่งเป็น null แล้วนะครับ เราจะส่งเป็น arg เหมือนเป็น parameter เข้าไปนะครับ ก็เป็น object นะครับ object array ของ object นะครับ ชื่อว่า arg นะครับ เนื่องจากว่ามีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ส่งค่าเข้าไปนะครับ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี มากกว่า หนึ่ง อ๋อ เอแปลกนะ อันนี้ arg รับเป็น string นะครับ โอเคนะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องเป็น string นะครับ เป็น array ของ string แล้วก็ต้องแปลงตัวเลขเป็น string ก่อนนะครับ ครับ โอเคฮะ เข้าไปผ่านแล้วนะครับ ก็ส่งพารามิเตอร์ได้นะครับ โดยใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยก็จะมีแค่สอง product ถูกไหมครับ ที่มาที่มี ไอ ดี มากกว่า หนึ่ง นะครับ สั่งรันนะครับ ครับ ก็มาแล้วครับ Product เบอร์ สอง กับ สาม นะครับ ที่มี ไอ ดี มากกว่า หนึ่ง นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการอ่านนะโดยใช้ Java นะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสั่ง SELECT ถูกไหมในการ query ถูกไหมครับ คราวนี้เราจะใช้ Java นะครับดูนะครับก็คำสั่งนะครับก็เปลี่ยนโค้ดบริเวณนี้ก็ยังก็ไม่เอานะครับ ของเดิมนะครับ ลอง query โดยใช้ Java method ดูนะครับ ระบุชื่อ table ไปนะครับ table name นะครับ ก็คือ product นะครับ ระบุคอลัมน์ที่ต้องการจะ query นะครับ ก็คือ ไอ ดี แล้วก็ name นะครับ อันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับ ในการที่จะ query ข้อมูลนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็โอ้โหนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียดายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษโอเค เดี๋ยวเก็บลูปนี้ไว้ก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นมานะครับ มี table name นะครับ ชื่อ product นะครับ ต้องการจะ query จาก table นี้นะครับ เสร็จแล้วก็อยากจะรู้ว่าอยากจะดึงคอลัมน์อะไรมาดูบ้างนะครับ คอลัมน์นะครับ ก็มีคอลัมน์ ไอ ดี แล้วก็ชื่อ product นะครับ หมายเลข product แล้วก็ชื่อ product นะครับ แล้วก็เนี่ยเรียก method เลยครับ cursor cs นะ db query นะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสั่ง db อะไรนะครับ rawQuery ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น query ธรรมดานะครับ query ก็ระบุไปนะครับ ชื่อ table นะครับ table name นะครับ เสร็จแล้วก็ระบุคอลัมน์นะครับ แล้วก็ส่ง null อีก ห้า ตัวนะครับ พวกนี้พวกเงื่อนไข group by having อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ where อะไรเนี่ย where group by having อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เป็น null ไม่ส่งอะไรเข้าไปนะครับ ครับ ก็นี่คือ query ทุกๆ record ขึ้นมาเลยนะครับ โดยที่ไม่มี where นะครับ แล้วก็สั่งรันนะครับ จริงๆผมน่าจะกดปุ่มนี้นะครับ Shift เอฟ สิบ นะครับ ชอบไปหรือว่าเอา Shift เอฟ สิบ นะครับ ชอบไปกดที่ toolbar ประจำเลยนะครับ ครับก็ดูผลนะครับ ออกมาที่ log นะครับ ล่าสุดที่ออกมาก็เป็นทุกๆ record เลยนะครับโอเคนะ ถัดไปนะครับ ใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขก็ตัวแปรชื่อ where นะครับ where ไอ ดี เท่ากับตัวนี้นะครับ สังเกตว่าส่งเป็น พารามิเตอร์ได้นะครับนะครับ แล้วก็มีตัวแปรหนึ่งนะครับ ชื่อ where parameter นะครับ เนื่องจากว่ามีพารามิเตอร์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใส่เป็น array ที่มีหนึ่ง element นะครับ สมาชิกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไปแก้ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น null null สองตัวแรกตรงนี้นะครับ เป็นเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เป็นพารามิเตอร์ของเงื่อนไขนะครับ อะไรเงี้ยนะครับนะ ลอง run ดูนะครับเอ่อ ไอ ดี มากกว่าหนึ่งดีกว่านะครับ โอเค แก้ตรงนี้นิดนึงครับ เงื่อนไขเป็น ไอ ดี มากกว่าพารามิเตอร์นะฮะแล้วพารามิเตอร์คือหนึ่งนะครับ สั่ง run นะครับ Shift เอฟ สิบ นะครับครับ ก็เดี๋ยวไปดู log นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะ query นะครับ ข้อมูลที่มี ไอ ดี มากกว่าหนึ่งได้แล้วนะครับ ครับ ก็มีสองสไตล์นะครับ สรุปนะครับ การการ read มานะครับ query มาก็แบบใช้ เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นการเรียก method ของ Java นะครับ